แล้วในพระคัมภีร์เขาบอกว่าเรามีคุณครูนะคะ ที่สอนเราที่ดีเลิศ และไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาสอนเราอีก นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนที่น้องนิวพูดว่า พระวิญญาณจะนำเราไปเองอะค่ะพี่ ทุกวันพระองค์ก็จะพาเราไปที่ดีๆเองอะค่ะ แค่นั้นเลย อ่ะเราจะรู้ได้ไงอะว่าพระวิญญาณนำเราไปทางไหน ทางไหนที่มันมีความรัก มีความสงบสุข ไม่ได้ทะเลาะนินทา ทางไหนที่มันคือเป็นทางที่เสียสละ ทางที่ช่วยคนอื่น ทางที่ทำให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากชีวิตของเรา อันนั้นแหละ คือทางของพระเจ้า แค่นั้นเลย นะ ดังนั้นวันนี้พี่นกก็เลยอยากจะบอกว่าชีวิตการเดินกับพระเยซูมันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แล้วไม่ต้องดูคู่มืออะไรแบบต้องไปฟังอะไรเยอะแยะ แต่ที่พี่นกให้ฟังเนี่ย เป็นเพราะว่าน้องยังไม่ได้รู้สึกฟูหรือยังไม่ได้รู้สึกเต็ม แต่ถ้าน้องฟังอย่างที่พี่นกแนะนำให้ไปเนี่ยเยอะๆบ่อยๆ จนน้องรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรปุ๊บมันจะอิ่ม พอจะอิ่มปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น เออ แต่ก็อาจจะอยากฟัง Nok Maria เพราะ Nok Maria ก็พูดเยอะอะไรอย่างนี้ แล้วก็พูดถูกใจอะไรอย่างนั้น อืม นิดนึง อวยตัวเอง แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสาระ